สวัสดีค่ะ เจทีสวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้ เจ ที ขออนุญาตหน้าบานจ้า เพราะว่าเรามีกลุ่มใหม่อีกแล้วนะคะ ช่วงเดือนมกราคมค่ะ เชียงใหม่สามวันสองคืนนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวที่หมู่บ้านขุนช่างเคียน และพักที่ดอยม่อนแจ่มหนึ่งคืนค่ะสามวันสองคืนในฤดูหนาวของเมืองไทยปีนี้ที่ภาคเหนือนะคะ ไฮไลท์ของทริปก็คือหมู่บ้านขุนช่างเคียน จะเป็นหมู่บ้านที่มีดอกซากุระบานทั่วหมู่บ้านเลยค่ะ ให้เราเดินถ่ายภาพสวยๆนะคะ แล้วก็ช่วงบ่ายเราก็จะพาไปจิบกาแฟกลิ่นหอมละมุนที่หมู่บ้านขุนช่างเคียน เพราะที่นี่เป็นไร่กาแฟด้วยเหมือนกันนะคะ มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์กาแฟที่หอมละมุนมากๆนะคะท่องเที่ยวอชอบแล้วก็สั่งซื้อทาง Shopee Lazada ค่ะ จากนั้นนะคะในคืนที่สองเราจะพาทุกท่านไปชมดาวบนดินเลยค่ะ เพราะว่าดอยม่อนแจ่มมีชื่อเสียงเสมอนะคะ ไม่มีทางที่จะจืดจางลงได้เลย เพราะที่นี่มีหมอกยามเช้าสวยๆนะคะ ให้ทุกท่านได้สัมผัสบรรยากาศวิว สามร้อยหกสิบ องศา และนี่คือไฮไลท์สำคัญนะคะของทริปเชียงใหม่สามวันสองคืน เดือนมกราคมค่ะ เจ ที จะพาทุกๆท่านไปพบกับบรรยากาศสุดฟินนะคะ แล้วอย่าลืมติดตามเพจ เจ ที ได้นะคะ จอยทริปในเดือนมกราคมได้เลยค่ะเชียงใหม่สามวันสองคืน ขุนช่างเคียนและม่อนแจ่มค่ะสำหรับวันนี้ เจ ที ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่จ้าในทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ